สวัสดีค่ะ เอ่อ นี่เป็นจาก Zenith Witchcraft Shop นะคะ วันนี้เราจะมาทัวร์ร้านต่างๆ เพราะว่าร้านเรา เอ่อ ร้านเราจะส่งจากหาดใหญ่นะคะ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่ว่า เอ่อ จะมีแต่ร้านออนไลน์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ร้านในแพลตฟอร์มต่างๆ เริ่มกันที่แพลตฟอร์มแรก แล้วก็แพลตฟอร์มที่ครบที่สุดก็คือ เอ่อ ใน Facebook นะคะ สามารถ search ได้ชื่อ Zenith Witchcraft Shop Thailand นะคะ ชื่อยาวมาก โอเค ก็คือ เอ่อ จริงๆแล้วใน Facebook เนี่ยแบ่งเป็นหมวดหมู่มาก แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะแบบว่าไม่ถนัดหรือว่าแบบไม่ค่อยใช้ฟังก์ชันเพจนะคะ ก็คือมันจะสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยว่าจะดูอะไร ถ้าจะดูเป็นโพสต์ทั่วไปก็ ก็เลื่อนดูตามปกติเลย ก็กดติดตามกดอะไรกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ดูประวัติดูช่องทางการติดต่อก็กดดูที่ about เกี่ยวกับได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่จะมาเล่ามาบอกก็คือถ้าจะหาสินค้าง่ายๆให้มันแบ่งเป็นหมวดหมู่หรือว่าบทความที่เราเขียนนะคะ เราจะพยายามแยกเป็นอัลบั้มเอาไว้ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นมีทั้งสินค้ามีทั้งบทความ ที่ก็คือเป็นการแบ่งโพสต์ต่างๆใน Facebook เป็นหมวดหมู่ค่ะ ก็มีอันนี้ ก็จะเป็นเรซินของตกแต่งใช้งานทั่วไปนะคะ incense เป็นกำยานต่างๆ Pick a card ก็จะเป็นให้เอ่อเลือกไพ่นะคะ ลงสามารถมากดดูกันได้ อันนี้ก็คือแบ่งเป็นสิ่งของหรือว่าเอ่อสมุนไพรหรือว่าเอ่อส่วนประกอบอุปกรณ์อะไรก็ตามที่ใช้เกี่ยวกับ cleansing แล้วก็เอ่อมีเป็น spell ของร้านด้วยนะคะ ทางร้านเนี่ยหลายๆท่านอาจจะทราบว่าเออขายพวกสมุนไพรอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามีเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทางหลายๆท่านทางแพลตฟอร์มอื่นแบบว่าได้นำร้านไปพูดถึงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็พูดถึงในแง่แบบว่าขายสมุนไพรอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีนะคะ หาตัวไหนก็แจ้งมาได้นะคะ บางทีแบบว่ามีเยอะ หรือบางทีก็มีน้อย กว่าในกว่าในนี้ก็ถามมาก่อนได้นะคะ ว่าจะสั่งอะไรบ้าง อ่า พูดถึงไหนแล้ว อ๋อ โอเค ก็คือ เอ่อ มีสมุนไพรที่หลักที่เขาชอบแนะนำร้านเราใหญ่ๆก็คือมีสมุนไพรแล้วก็มีอุปกรณ์พวกมีเทียนมีขวดแก้วอะไรอย่างนี้ คือสามารถทำ spell เองได้ อันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นเซต เป็นเซตนี้ก็คือ เอ่อ แยกได้นะคะ ก็คือ ก็คือ ก็คือแยกปกติก็คือไปซื้อเป็นชิ้นปกติ แต่ว่าอันนี้ก็คือจัดเป็นเซตให้สำหรับผู้เริ่มต้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสมุนไพรมีเทียนมีเกลือมีเอ่อ cleansing เอ่อเอ่ออุปกรณ์ cleansing ต่างๆ ที่แบบว่าถ้าใครไม่ถนัดกำยานก็มีเป็นแบบว่าเป็นสเปรย์น้ำ full moon ผสมเสจให้ด้วย แล้วก็แบบใส่ใส่หินที่ช่วยอะไรในเรื่องพวกนี้ โอเค เทียนก็จะมีสีต่างๆนะคะ พยายามหามาให้ให้ครบกับที่มันเป็นเอ่อ color correspondence ค่ะ ก็เข้ามาดูได้ spiritual water ก็คือส่วนส่วนใหญ่เป็น full moon water แต่ก็มีแบบที่เป็นแบบน้ำหมักสมุนไพรอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นคุณสมบัติของหิน ทั้งหินทั้งสมุนไพรก็มีนะคะ แล้วก็ herb พูดไปแล้ว โอเค ก็ mini altar เดี๋ยวขอข้ามนิดนึง mini altar ก็จะแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรการจัด altar นะคะ ก็จริงๆแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนเลยเอ่อที่เราเน้นก็คือเป็นเอ่อสัญลักษณ์ธาตุนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็จะแล้วแต่ว่าใช้หรือเปล่านะคะ ที่เอ่อเซตที่เป็นอุปกรณ์ครบประมาณหนึ่งก็จะเป็นนี้ก็คือมีสัญลักษณ์ธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีมีเทียนมีเกลือดำมี pentacle มีเอ่อ selenite ก็คือใช้เป็น wand ได้ใช้เป็นเอ่อไม้กายสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็มีตัวดาบนี้จะใช้เป็น mini item ได้นะคะ ก็คือใช้เหมือน wand นั่นแหละเป็นการส่งพลังงาน แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเอ่อตัวนี้แล้วนะคะ ที่เป็นเอ่อ mini item แล้วก็จะมีแบบเป็นแนวแบบว่า custom เป็นทำกล่องจากเรซินก็สั่งได้แบบทำเป็นธีมต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือเซตพื้นฐานเลยก็มีเหมือนกันนะคะ มีแค่อุปมีแค่สัญลักษณ์ธาตุกับอันนี้ การจัดตั้งก็แล้วแต่สายการฝึกเลย ก็ถ้าเป็นสายเอ่อร้านเออนี่จริงๆต้องพูดตอนแรกว่าเออร้านจริงๆแล้วร้านเราเป็น witchcraft สายทั่วไปนะคะ ก็คือแบบฝึก witchcraft เฉยๆ ไม่ได้อยู่ในเอ่อสายหรือว่าในในศาสนาหรือว่าในหลักอะไรก็คือไม่ใช่วิคาเอ่อที่หรืออะไรต่างๆนะคะ คือไม่ได้จำแนกอะไรอย่างนั้น แล้วก็จะพูดอะไรอีกโอเค แล้วก็จะมีในเซตเอ่อ mini altar ก็จะมีที่เป็นเอ่อสัญลักษณ์ธาตุแล้วก็มีอุปกรณ์ แล้วก็มีเป็นสมุนไพร แล้วก็มีเป็นเอ่ออันนี้จะเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดของร้านก็จะมีสมุนไพรกำยานมีไพ่มีเอ่อมีเอ่อ rune ลูกแก้วนะคะ แล้วก็มี pentacle เอ้ยไม่ใช่ pendulum นะคะ แล้วก็เอ่อมีเทียนมีอะไรก็มี full moon water ให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อ element jar เผื่อใครแบบอยากได้แบบขวดเดียวจบอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบจะต้องไปตั้งตามทิศต่างๆ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้ โอเค พูดในนี้นานแล้ว แล้วก็ เอ่อ ก็เป็นหินแร่นะคะ จะส่วนใหญ่จะเป็นแบบกรวด แล้วก็จะมีแบบที่เป็นจัดเซตส่งเสริมเรื่องต่างๆ แล้วก็จะมีแบบกรวดก็คือแบบเอาไปใช้ใช้พลังงานของหินเลยก็ได้ หรือว่าเอาไปทำ spell ประกอบกับสมุนไพรอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็นอกจากสินค้าในเพจก็จะมีบทความที่รวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่ง แล้วก็มีความคิดเห็นส่วนตัวที่เขียนรวมกันลงไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกกำไลหินอะไรก็มีนะคะ เครื่องประดับก็จะเป็นสั่งทำธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะสั่งทำแล้วก็เพิ่มเป็น spell binding เข้าไปก็ได้นะคะ ก็จะพยายามแบ่งหมวดหมู่ให้หาง่ายที่สุด อันนี้ก็จะมีหมวดหมู่ที่เป็นแบบ เอ่อ สมมุติต้องการส่งเสริมเรื่องการเงิน ต้องการแบบเรื่องการปกป้องอะไรอย่างเงี้ย การเรื่องความรักก็จะแบ่งเอาไว้นะคะ บอกเล่านี้ก็จะมี เอ่อ ประสบการณ์ส่วนตัวนิดหน่อย แล้วก็ เอ่อ เวลามีอะไรจะแจ้งนะคะ ก็จะมีบทความด้วยเหมือนกัน บทความที่แบบเล็กๆ ไม่ได้แบบแบ่งเอาไว้นะคะ ทีนี้ อ่า pendulum pendulum ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ เป็น handmade สักส่วนใหญ่ที่นำมาขาย ก็จะเป็นเราจะทำเอง อันนี้เป็นบทความวิธีการทำ spell แล้วก็จะมีพวก เอ่อ ฤกษ์ยามต่างๆของเราส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นตาม Moon Cycle นะคะ ก็จะมีลงไว้ว่า เออ แนะนำว่าทำอะไรดีใน Moon Cycle นี้ Full Moon แล้วก็จะมีพวกอันนี้นิดนิดหน่อย View View of the Year นะคะ มี Beltane มีอะไรก็จะพยายามลงลงให้นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้อะไรอะ spell ก็จะบอกว่าเรามี spell รูปแบบไหนบ้าง ก็คือ นอกจากที่เป็นอุปกรณ์ทำ spell ที่ เอ่อ ทราบกันอยู่แล้วว่ามีนะคะ ก็พวกสมุนไพรเทียนขวดอะไรอย่างนี้ ก็เราจะมี spell สำเร็จรูปด้วยสำหรับผู้ที่แบบว่าอยากนำแบบว่า เอ่อ ไม่ได้ฝึกหรือว่าสนใจแต่ว่าต้องการเป็นแบบสำเร็จรูปไปนะคะ จะเป็น เอ่อ นี้เป็น Object Binding ก็เป็นจะเป็นลูกแก้วเป็นหินอะไรอย่างงี้ที่ Binding Spell เข้าไป หรือว่าจะเป็น Candle Spell ก็จะเป็น เอ่อ ใช้สัญลักษณ์สี แล้วก็ใส่สมุนไพรใส่หินอะไรเข้าไป อันนี้แล้วก็เป็น spell มี bottle jar แล้วก็ bag ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่การพกพานะคะ แล้วก็เป็นเครื่องประดับต่างๆ มีแหวน มีสร้อย แล้วก็มี เอ่อ สร้อยข้อมือนะคะ เป็นเซตก็คือจะมีแบบเป็นเปลือกหอยที่ binding spell ไว้เพื่อพกพาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหินที่ส่งเสริมเรื่องนั้นๆ แล้วก็มีเป็น spell jar ก็มี spell candle นะคะ เป็น oil ก็คือเป็นแบบจะเป็น oil ที่หมักสมุนไพร ใส่ส่วนประกอบหลายๆอย่างที่ส่งเสริมเรื่องนั้นๆ แล้วก็หมักแล้วก็ทำพิธีในฤกษ์ที่เหมาะกับเรื่องนั้นนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือขวด หลักๆที่มีในร้านนะคะ เป็นขวดน้ำขวดใหญ่ เป็นเป็นแก้วหมดเลยนะคะทำส่งเพื่อส่งพลังงานง่าย เป็นจาเป็นอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น spell jar ที่จะเป็นตัว spell แรกๆที่ร้านเรามีออกมานะคะ ของตกแต่งก็เข้ามาดูได้นะคะ จะเป็นเอ่อจะส่งจากไทยนะคะ แต่ว่าจะแบบว่าเราไม่ได้มีสต็อกเอาไว้ที่ร้าน อันนี้ออยก็พูดไปแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็จะมีไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้จะเป็นหลักๆที่ที่เอ่อมีขายในร้านนะคะ จะเป็นคู่มือภาษาไทย แล้วก็มีเป็นไพ่ไพ่พร้อมคู่มือไปให้ แล้วก็เอ่ออันนี้คือที่หลายๆท่านไม่รู้ก็คือเรารับเป็นดูดวงด้วยนะคะ แต่ว่าเอ่อจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้รับเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีรีวิวอะไรก็มีลงไว้นะคะ นี่เป็นเกลือเป็นอันนี้เป็นบทความ beginning wish เป็นวิธีการแบบ visualize meditate การส่งพลังงานต่างๆ อุปกรณ์ อันนี้เป็น scrying ก็คือแบบว่าทำนายต่างๆ ที่นอกเหนือจาก pendulum หรือว่าไพ่ อันนี้เป็นกระจกดำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกแก้ว Mystery Box ก็คือสามารถบอกมาได้ จริงๆ ตอนแรกเน้นๆ ก็คือแบบเป็นอุปกรณ์ธรรมชาติอะไรอย่างเอ่อ อุปกรณ์ธรรมชาติ แบบของจากธรรมชาติแบบเปลือกหอยหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังๆนี้ก็คือจะออเดอร์จะเป็นแบบว่าช่วยเรื่องขอช่วยเรื่องความรักค่ะอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะจัดเป็นเซตไปให้นะคะ โอเค น่าจะหมดแล้วเพจ โอเค ก็ฝากกดติดตามเพจกันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะดูพาดูต่อไปก็คือ Instagram Instagram ก็ของเราจะไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้ตั้งเป็นร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยมันก็จะแบบไม่มีหมวดหมู่นะ มันก็จะเลย มันก็จะลงไปเรื่อยๆ ก็แต่ว่าเผื่อใครถนัดแบบเลื่อนดูมาก เลื่อนดูภาพมากกว่าเข้าไปดูใน Facebook ก็สามารถมาเลือกดูตรงนี้ได้นะคะ ก็มีของ มีเอ่อลงเกี่ยวกับสินค้าบทความอะไรก็เหมือนใน Facebook เลย แค่แบบก็จะเป็นลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ โอเค <laughs> แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ โอเค เว็บไซต์ก็คือคลิกตรงนี้ได้ คลิกจากที่เพจก็ได้ หรือว่าอันนี้เป็นตรงนี้ที่ใส่ไว้ในเอ่อ Instagram ก็ได้นะคะ witchcraft โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกก็จะแบบว่าเกริ่นๆหน่อยติดต่อได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะสามารถติดติดตามเว็บไซต์ได้นะคะ ก็ก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็จะส่งอีเมลไปให้ อันนี้ในเพจ เออในเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางการติดต่อ Facebook Instagram Shopee Book อ่าแล้วก็ใส่ Book of Shadow เอาไว้ก็จะเป็นบทความที่เราเขียนนะคะ ที่เราเอ่อรวบรวมข้อมูล โอเค ก็เวลามีบทความใหม่หรือว่าสินค้าใหม่ก็จะส่งส่งเมลไปให้นะคะ ถ้ากด subscribe เอาไว้ แต่ว่าก็แบบไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ ก็แบบไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้น <laughs> สามารถกดเอ่อสามารถเอ่อกรอกแบบฟอร์มติดตามไว้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะแบ่งนี่สมมติว่าเรากดดู Ultra ใช่ไหมโอเค แล้วก็จะมีลงแอร์ในเว็บไซต์จะลงเป็นแบบหลักๆเอาไว้นะคะ โอเค คลิกเข้าไปก็จะมีอธิบายมีราคาอะไรอย่างนี้ ทีนี้จริงๆแล้วสามารถสั่งสินค้าทางนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอออเดอร์แล้วก็รอตอบอีเมลนิดนึง แต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็คือกรอกเบอร์โทรชื่ออีเมลที่อยู่ แล้วก็รายการที่ต้องการสั่งก็คือพิมพ์เข้าไปเลย เออ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสี พิมพ์เข้าไปเลย แล้วก็กดออเดอร์นะคะ มันก็จะส่งเมลไปให้เรา แล้วก็เราก็จะส่งเมล confirm แล้วก็ทำการโอนเงินกันนะคะ โอนเงินก็ เอ่อ จะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่า โอเค จะพาไปที่ต่อไปก็คือ Shopee เอ่อ Shopee นะคะ ไม่รู้แต่ละท่านเรียกว่าอย่างไรกันบ้าง อ้าว ต้องเข้าใหม่ ก็คือถ้าต้องการโอนเงินที่แบบว่ามีหลักฐานผ่านคนกลางอะไรอย่างนี้ ก็สามารถติดต่อทาง เอ่อ สามารถสั่งซื้อทาง Shopee ได้นะคะ แต่ว่าทาง Shopee ก็จะแบบ ก็จะลงของหลักๆนะคะ เพราะว่าแบบ บางทีเราต้องตั้ง คือมันจะมีกำหนดวันอยู่นะคะ แล้วทำไม่ทันใน Shopee ก็จะมีแค่ของหลักๆที่แบบว่า เอ่อ ที่ ที่แบบว่าสามารถ ทำได้ภายในเวลาที่เขากำหนดนะคะ แล้วก็จะมีเราจะตั้งเวลาไว้อย่างนี้ เอ่อ ทำไมไม่ขึ้น โอเคเนี่ย มันจะมีเขียนว่าเตรียมส่งนานกว่าปกติ อันนี้ก็คือมันจะเป็น เอ่อ เป็นช่องทางที่เวลากดเลือกมันจะเลือกว่าเป็นของ pre-order นะคะ แต่ว่าความจริงก็คือมัน คือ คือ pre-order มัน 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 มันก็ pre-order แหละ แต่ว่าหลายคนจะเข้าใจว่าพอ pre-order แล้วแบบมันต้อง ต้องรอแบบส่งมาจากต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น คือเราใช้เวลาทำเอง เพราะว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลาทำนะคะ แต่ละอย่างอะไรอย่างนี้ โอเค อันนี้ก็ดูเป็นหมวดหมู่ได้ หมวดหมู่ โอเค แล้วก็มีโพสต์เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นโพสต์บทความอะไรก็มีในนี้เหมือนกัน โอเค หมดหรือยัง ก็หมดแล้วนะคะ ก็น่าจะแค่นี้ ค่ะ สำหรับการพาทัวร์ในครั้งนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะคะ <laughs> ขอโทษด้วย โอเค สอบถามอะไร เอ่อ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาในเพจ เอ่อ ในช่องทางต่างๆที่แจ้งไปนะคะ ก็ส่ง ส่งอีเมลมาก็ได้นะคะ เราเช็คอีเมลตลอด โอเค